ฝากตัวละครก่อด้วยนะครับ อย่าด่าเขาเยอะนะครับ ก็ดูให้ให้จบเรื่องก่อนแล้วค่อยด่าก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าแบบว่าดูไปด่าไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วกัน แล้วก็เข้าไปตอบด้วยว่าเธอด่ากันว่าอะไรบ้างนะครับ
เอาจริงๆจิระก็เป็นตัวแทนสำหรับคนที่ burnout แล้วก็ไปหาในสิ่งต่างๆที่หาเหมือนหาไฟให้กับตัวเอง แล้วมันก็ทำให้เราแบบว่าได้เจอออกไปโลดแล่นแบบจิระครับ ลองทำเพราะเอาจริงๆอ่ะจิระก็ทำอะไรตั้งหลายอย่างก่อนที่จะมามามาเจอตรงนี้อะไรเงี้ยก็ฝากสำหรับบทบาทของจิระใน Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามจิระว่าบทสรุปของจิระจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ฝากตัวละครพีมใน Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวละครผม แต่ว่าความสัมพันธ์ของทุกตัวละคร แล้วก็วิธีการเล่าที่มีความแบบแปลกใหม่ แล้วก็เนื้อเรื่องเกี่ยวกับบริษัทและ เอ ไอ เอ่อมันก็จะเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนติดตามจริง เพราะมันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ผมไม่เคยเจอแล้วไม่เคยทำเหมือนกันครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากตัวละครอิงด้วยนะคะ คืออิงก็เป็นบทบาทใหม่ๆสำหรับมี่เหมือนกัน เพราะว่ามี่ไม่เคยเล่นเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในแบบด้านใดด้านหนึ่งขนาดนี้ แล้วต้องแบบ expert มากๆ พูดจาให้มันเป็นคนที่แบบรู้เรื่องนั้นแบบมากๆอะไรขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าตอนเล่นอ่ะชอบตัวละครตัวเองมาก เพราะว่าเวลาพูดอ่ะกลายเป็นอยู่ดีๆก็เราเป็นคนมั่นใจขึ้นมาทันทีทั้งที่ปกติไม่ได้เป็นคนมั่นใจอ่ะแต่พอสวมบทละครนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้านักแสดงตอนเล่นสนุก คิดว่าคนดูอ่ะก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะคะ อยากฝากทุกคนมาดูด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะ ในภาวะรักคนหมดไฟค่ะ
ครับผมก็ฝากตัวละครมาวินด้วยนะครับผมเอ่อเป็นกำลังใจให้กับตัวละครมาวินด้วยนะครับว่าเอ่อเขาจะผ่านเรื่องราวของความ burnout ไปได้หรือเปล่า ฝากเรื่อง Burnout Syndrome ด้วยนะครับผมก็รับรองครับว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ยังไงก็โตฝากตัวละครเบนในเรื่อง Burnout นะครับผมเป็นเรื่องที่โตตั้งใจมากๆ และเป็น character ใหม่ๆ ที่ท้าทายสำหรับโตโตก็อยากให้ทุกคนนะครับฝากติดตามเบนในซีรีส์ Burnout Syndrome ด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอีกหลายตัวเลยที่รับรองว่าสนุกแน่นอนในเรื่อง Burnout ครับผมยังไงก็ฝากตัวละครเบนด้วยนะครับ เจ้าของบาร์ใครที่ Burnout มาได้ครับ
ใครที่อยากเห็นเอ่อเรื่องราวความรักระหว่างก่อพีมแล้วก็จิระนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะเอาจริงๆแล้วกันว่าถ้าทุกคนเปรียบเทียบตัวเองเป็นจิระเราจะได้เห็นเลยว่าคนนี้ที่มันแบบว่าถูกต้องทุกอย่างที่เราชอบกับอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้ทำไมทำไมเราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าใจเราแบบว่ามันแบบเรียกร้องอยากหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคุณจะเลือกยังไงกับคนที่แบบถูกทุกอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนดูว่าความรักของจิระครั้งนี้จุดจบจะเป็นยังไง
อืม